สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily กรอบราคาของ Daily วันนี้ดูเปลี่ยนไปนิดหน่อย เพราะว่ากรอบล่างนั้นขยับตัวลงมาเซตตัวอยู่ที่ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งสอง นะคะ แต่กรอบบนยังไม่มี แต่ถ้าเป็นมุมมองของเรานะครับ ที่ Time Frame นี้ Resistance ใกล้สุดตอนนี้ยังเป็นที่เดิม หนึ่งหกแปดเจ็ด นะ แล้วถัดขึ้นมาค่อยเป็น หนึ่งเจ็ดสองเก้า แต่ระดับ หนึ่งเจ็ดสองเก้า นี่คือความกว้างของราคาระดับ Time Frame Weekly นะคะ หมื่น หมื่นกว่าจุด แต่ระดับ Daily ด้านบนยังไม่มีนะครับ ดูทรงว่าวันนี้จะเล็งหาหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ราคาดันขึ้นไปแป๊บหนึ่งแล้วก็เริ่มเริ่มกดดันลงมาข้างล่างเล็กน้อยใน Time Frame ย่อยเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูมุมมองราคาที่ Time Frame ย่อยกว่านี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเป็นทรง sideway มาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่แล้วก็เป็น sideway ในกรอบที่ไม่กว้างเท่าไหร่ แต่ Time Frame อ่า Daily เองเนี่ย ตอนนี้แรงขายนะครับ ดูมี Direction มานะจ๊ะทุกคน แต่มันก็ยังไม่ได้มากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นดูกดลงมาข้างล่างนะ ก็ตุ้มเตี้ยมอยู่ใกล้ใกล้ๆกับ Support ของ Time Frame Daily นี่แหละที่ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด มากกว่าด้านบนเนาะ โอเค มาดู สี่ชั่วโมง Time Frame สี่ชั่วโมงนะคะ เซตตัวใหม่ปรับตัวแคบกว่าเดิมนะ ด้านบนอยู่ที่ หนึ่งหกห้าสี่จุดเจ็ดหก ด้านล่างอยู่ที่ หนึ่งหกสี่สามจุดแปดสอง นะคะ แล้วก็แท่งก่อนหน้านะคะของราคาเนี่ยมีการทะลุ support หนึ่งหกสี่สาม ลงมานะคะ ซึ่งเมื่อวานเราก็ เล็งว่าถ้าราคามันได้มุดลงใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ที่ Time Frame เอ็ม สามสิบ แล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะลงมาสร้าง balance ฝั่งขาลงนะคะ ตอนนี้กำลังสร้าง balance ฝั่งขาลงเลเวลแรกนะคะ ที่เรามองเมื่อวานคือระดับ หนึ่งหกสี่ศูนย์ นะคะ ตอนนี้เพิ่งจะ test หนึ่งหกสี่ศูนย์ เพราะฉะนั้นก็มาติดตามดูก่อนนะคะว่า test บริเวณนี้แล้วมีแรงลงต่อไหมนั่นเองนะคะ เพราะว่า มันเพิ่งจะ test ไปได้แท่งหนึ่งแล้วแท่งถัดมามันก็เริ่มแบบ ชะลอในการลงเล็กน้อย แล้วก็ตัวสัญญาณ Blue Dot ก็มาเนี่ย เราก็ต้องมาวิเคราะห์ท่าทีของเขาดูใหม่ก่อนนั่นเองนะคะ แต่ว่าเห็นชัดเจนว่า กรอบล่างของราคา สี่ชั่วโมงวันนี้ หนึ่งหกสี่สาม นะคะ แล้วก็ถูกทำลายไปแล้ว ลงมาที่ระดับถัดมาคือ หนึ่งหกสี่ศูนย์ จะหลุดลงไประดับถัดไปหรือเปล่า เดี๋ยวสังเกต indicator ตัวอื่นด้วยนะคะ วันนี้ที่ สี่ชั่วโมงยังเป็นขาลงอยู่นะคะ แล้วก็ direction ของแรงขายนั้นมาค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ณแท่งปัจจุบันเนี่ยมีการพักตัวเล็กน้อยเนาะ หลังจาก test level นี้ หนึ่งหกสี่ศูนย์ แล้วก็มีการชะลอตัวของราคานิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้น Resistance ที่อยู่ใกล้ๆนะครับของมุมมอง time frame สี่ชั่วโมงก็คือตรงนี้นะ หนึ่งหกสี่สาม นะ turn มาเป็น resistance ใกล้บ้านแล้วนะจ๊ะ ถัดมานะครับ ค่อยเป็นบริเวณนี้ หนึ่งหกห้าสี่จุดเจ็ดหก นะคะ ซึ่งเป็นกรอบราคาบนนะ ปัจจุบันของ time frame สี่ชั่วโมงนั่นเองนะคะ กรอบนี้ไม่กว้างเท่าไหร่นะ ประมาณไม่กว้างเท่าไหร่ว่างั้น หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเองนะ <laughs> โอเค แล้วทีนี้มาสังเกตการว่าแท่งถัดไปเนี่ยมีแรงลงต่อไหมหรือแบบจะ rebound ขึ้นก่อน แล้วถ้า rebound ขึ้นก่อนเนี่ยไปได้ถึงไหนนั่นเองนะครับ มาดู เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง ตอนนี้นะคะสร้างกรอบราคานะคะ ด้านบนนะคะอยู่ที่ หนึ่งหกสี่เจ็ด นะ แล้วก็ด้านล่างตอนนี้ยังไม่มีกรอบล่างนะ เริ่มชะลอแถวนี้ก็ใช่ตรงนี้หรือเปล่า หนึ่งหกสี่ศูนย์ เนี่ยนะ ก็เดี๋ยวมาสังเกตกันเนาะ <coughs> ตัวของแรงซื้อแรงขายนะคะ ที่ time frame ของ เอช หนึ่ง นะคะ ตอนนี้พักตัวทั้งคู่เลยเนาะ แรงก็น้อยเนาะ แต่ว่าเราเห็นอย่างหนึ่งคือราคาหลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ลงมา test แอล เอ็ม เอ สองร้อย พอ test แอล เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยจะจะเด้งกลับหรือเปล่านั่นเองนะคะ ถ้า rebound กลับนะคะ resistance ที่อยู่ใกล้ๆ ถัดมานอกจาก สี่สิบสาม เนี่ยก็คือระดับนี้นะ หนึ่งหกสี่เจ็ด นะ อ่า มาดูย่อยกว่านี้ที่ สามสิบ ที่ สามสิบ นะคะ เมื่อวานเราบอกว่าราคามีโอกาสลงมาสร้าง balance ฝั่งขาลงนะคะ ถ้าราคาถอยถอยถอยขึ้นไปแล้วไม่เกิน ห้าสิบแปด ไม่ ไม่ขึ้นไปถึง ห้าสิบแปด ด้วยซ้ำนะทุกคน จอดแถวแถว ห้าสิบสี่ ด้วยซ้ำ แล้วก็กดลงมา test ใหม่เนี่ย ตอนนี้ก็ต้องตามดูก่อนนะคะว่าจะผ่านระดับเลเวลนี้หรือเปล่า แต่ความเป็นไปได้ที่จะสร้าง balance ฝั่งขาลงนะคะ ใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งคือ time frame เอช หนึ่ง มีความเป็นไปได้นะคะ แต่จังหวะในการไปเนี่ย เวลาเขา test support สำคัญเนี่ย ให้ระมัดระวังการ rebound ขึ้นนะคะ แล้วค่อยไปเช็คอีกทีว่า เฮ้ย ถ้าไม่เกินระดับนี้ มันอาจจะมีโอกาสที่แบบปรับตัวลงต่อได้ไกลกว่าเดิมนั่นเอง โอเค ขอดู สิบห้า หน่อย สิบห้า นะครับ ก็ตอนนี้เป็นระดับ over เป็นสี เป็นสีขาวเนาะ อยู่ช่วง ช่วงวัดใจอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองวันนี้คือ ถ้าราคา test บริเวณนี้แล้วถอยกลับขึ้นไปเนาะ ให้ไม่เกินที่เดิมนะ คือ resistance นี้ ถ้าถอย จริงๆแล้วเราก็เล็งแถวๆ หนึ่งหกห้าศูนย์ นี่แหละ แต่ว่าทองคำมันก็ชอบแบบนะกระชากรุนแรงนะ ให้ไม่เกินระดับนี้เหมือนเดิมนะครับ ที่ หนึ่งหกห้าสี่ ถ้าราคาถอยกลับมาแล้วนะครับ test อาจจะ test บริเวณนี้แล้วไม่ยืนเนี่ย ยังไงฝั่งขาลงหมายถึง เอ็ม สามสิบ เนี่ยก็ยังจะลงไปสร้าง balance ฝั่งขาลงที่ต่ำกว่าระดับ หนึ่งหกสี่ศูนย์ ได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าระดับถัดไปนะครับ ในกรณีที่มันถอยขึ้นแล้วกดลงมาใหม่ ตบลงมาใหม่ จุดไหนนะคะที่จะเล็งเป็นเลเวลถัดไปของ support ได้นะครับ ถัดจาก หนึ่งหกสี่ศูนย์ ถัดมาเป็นบริเวณนี้นะคะ แถว หนึ่งหกสองหนึ่ง ถึง หนึ่งหกสองสอง โอเค และถัดลงไปอีกนั่นค่อยเป็น หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด นะคะ ซึ่งเป็นกรอบราคาล่างของเอ่อ time frame daily แล้วก็เป็นสุดระยะสวิงรายวันหรือเปล่า เดี๋ยวขอเช็คหน่อย ขอเล็งใกล้ๆหน่อย เออใช่นะคะทุกคนก็เป็นสุดระยะสวิงรายวันด้านล่างพอดีนะที่ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด นะคะ โอเค ทีนี้เราเห็นแล้วล่ะว่า สี่ ชั่วโมงแรงขายยังเหลือเยอะอยู่ แต่ daily ก็แรงแรงขายกับแรงซื้อไม่ค่อยมีเนี่ย ก็มีโอกาสที่ราคาจะเป็น sideway ในกรอบกว้างขึ้นมากกว่าเมื่อวานน่ะเป็นทรง sideway อยู่แต่อาจจะเป็น sideway แบบกรอบกว้างกว่าเดิมอะประมาณนี้ได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อคำว่า sideway ของทองคำนี้คือแบบถ้าแกว่งก็นะหลายเป็นเป็นพันจุดหรือเจ็ดร้อยแปดร้อยนะ ประมาณนี้นะคะ แต่อาจจะแบบวิ่งติดหรือว่าขยายกรอบออกมาเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยมีโอกาสเป็นแบบนี้ได้นะคะอันนี้คือมุมมองของ time frame ใหญ่ แต่จุดที่เราให้ระมัดระวังแล้วก็คือบริเวณนี้นี่แหละนะจ๊ะตั้งแต่ หนึ่งหกห้าศูนย์ ถึง หนึ่งหกห้าสี่ เนี่ย ถ้าถอยขึ้นไปแล้วไม่ยืนก็นะ มีโอกาสที่จะกดลงมา test support เดิมได้หรือว่าปรับตัวลงต่ำกว่าได้นะคะอาจจะถึงบริเวณ หนึ่งหกสองสอง หรือ ลงไปข้างล่างสุดระยะสวิงข้างล่างได้ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เห็นแล้วล่ะว่ามันกดลงมาใต้รั้วนะครับในทุกๆ time frame อีกรอบแล้วนะคะตั้งแต่ สิบห้า สามสิบ เอช หนึ่ง ถึง สี่ ชั่วโมงนะคะมันกดลงมาใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้หมดแล้วแสดงว่าฝั่งขาลงเนี่ยก็อาจจะเริ่มได้เปรียบขึ้นมานิดนึงนะคะแต่ว่ามันติด support สำคัญก็ให้ระมัดระวังเนาะทีนี้ก็มาเช็คระดับ resistance สำคัญด้วยนะคะเพราะว่าเอ่อราคาทองคำช่วงนี้ก็ผันผวนได้นะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เอ่อราคามันไม่ผ่านมันไม่ผ่านขอโทษมันผ่านบริเวณนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเฮ้ยถ้ามันขึ้นเหนือหนึ่งหกห้าสี่แล้วมันสามารถที่จะยืนเหนือบริเวณนี้ได้นะคะฝั่งขาขึ้นก็เริ่มมีความหวังนั่นเองนะคะถ้ามีความหวังเลยจากกรอบ หนึ่งหกห้าสี่นะเลเวลถัดไปของ resistance สำคัญอยู่ตรงไหนบ้างนะคะมาเช็คกัน เลเวลแรกนะคะที่อยู่ใกล้สุดนะคะคือ หนึ่งหกห้าแปด นะคะ ถัดขึ้นมาค่อยเป็น หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ ระดับถัดมาอีกคือ หนึ่งหกแปดเจ็ด ระดับศักดิ์สิทธิ์และสุดระยะสวิงรายวันนะครับ ด้านบนอยู่ที่ หนึ่งหกเก้าหกจุดเจ็ดหนึ่ง นั่นเองนะครับ โอเค สรุปภาพรวมวันนี้นะคะ ก็ใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย แรงขายยังดูเหลือค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ให้ระมัดระวังหลัง test support สำคัญระวังการ rebound กลับนั่นเองนะคะ เช็คตามที่เราอธิบายไป แล้วก็อย่าลืมเช็คข่าวประกอบการเทรดด้วยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับข่าวในตารางก็อาจจะมีอิทธิพลหรือว่า นะข่าวเหนือความคาดหมายก็มีอิทธิพลต่อราคาทองคำได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย